ละครของเราแหมตอนนี้ถ้าเป็นทางทีวีก็โด่งดัง
อ่าเรื่อง
เรื่องราวความรักหักสวาทกับคนที่อยู่อีกภพหนึ่งด้วยเป็นภูตโอ้ยเศร้าเห็นไหมน้ำตาไหลภูตพิศวาสเชิญ
เด็กอาชีวะ แม่เขาอยากให้ผมมาเรียนช่างกลโตขึ้นมาจะได้มีอาชีพเป็นช่างเชื่อม ผมบอกตรงผมไม่ชอบช่างเชื่อมไม่ไหวมันเหนียว ไม่ว่าสถาบันไหนน้องเอ้ยเจอกันรักกันไว้เรียนเพื่ออนาคตของชาติอย่าไปตีกันมันเจ็บ เอาถ้าเรื่องนักเลงผมก็ไม่เคยหนีใครเหมือนกัน อ่ามีปืนชักมาแล้วผมนี่ยิงไม่เข้า เอา เวลายิงกันแล้วผมไม่เข้าไปยุ่งเลย ได้เวลาไปเรียนแล้ว สบายสบายแล้วชีวิตเราฮะปอนปอน
ค่าเช่าบ้านน่ะจะจ่ายไหมเจ็ดเดือนแล้ว
อ๋ออันนี้แผนกทวงหนี้เหรอ
เอ้า มึงอยู่ที่นี่กูทวงหนี้เลยมึงอยู่นู่นกูได้ไปทวงนู่น
ฮะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่ไปคุยกับของบ้านไอ้น้อง พี่ไม่หนีหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ค่าจ้าง
ฮะ ทวงตังค์ไอ้น้องมาหลายคนหน่อยไม่ไม่ มึงรู้จักเบนเปล่าฮะ ไม่รู้มีใครไปเรียกมา ไปเรียกมา มีกี่ตัวกี่ตัวเรียกมาให้หมดเลยฮะ ไปเลยกลับไปไม่ต้องมายุ่งกลับไป ปะโถทุก ก็ กล่าวว่าเลิกเรียนเลิกเรียนแล้วจะเข้าไปให้นะครับ
กินโต๊ะก็ เรียกใครเรียกใคร ใครจะไปช่วยใคร
พี่ พี่ช่วยผมด้วยพี่
เรื่องอะไรน้อง
ผมถูกซ้อมพี่
มันเรื่องอะไรกันน้อง
ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรพี่ พี่ใส่อย่างเก่าเหอะ ใส่อย่างเก่ามันดูน่ากลัวหน่อย พอพี่ถอดแว่นปั๊บมันน่าสมเพชนะพี่
ไอ้น้อง อย่ารังแกเขา พี่ไม่อยากให้ทรงผมพี่เสีย
เฮ้ยน้ำแนมจัดการ เฮ้ยเอากระเป๋าไปคืนเขา
บอกให้ไป เอามาบอกให้เอามา
โอ้ยพี่ลีลาเหลือกินจริงๆเลยแบบยกกระเป๋าปั๊บพอรับปั๊บเสียจังหวะใช่ไหมปั้งเลยโอ้ย
น้อง น้องดูพี่
มา
มันล่อจนกูเทคตัวไม่ทันเลย เฮ้ยถอยไปไอ้น้อง ก่อนที่จะโดน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตายแน่เอาแล้ว
มา
ไม่จ่ายใช่ไหม
เข้ามา ไม่ใจ
มึงเจอลูกพี่กู
ไป พี่ขอบใจน้องมาก
อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ
ที่พี่ได้ช่วยน้อง
อันนี้เขาไม่เรียกว่าช่วยนะพี่เขาเรียกว่าแส
พี่คงอยู่คุยกับน้องไม่ได้แล้วทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้ขอบคุณพี่สักคำก็ไม่มี
ไม่เอาพี่มาแสไงแล้วแสหาเรื่องไง
ที่หลังหัดระวัง ไอ้นี่ปากไม่ดี ถึงว่าโดนบ่อยมึงเนี่ย
เขาหน้าหลังจะมาแสเนี่ย
ที่หลังก็จะไม่ช่วยแล้วทีหลังจำไว้
เอาหน้าหลังมันต้องแสดีกว่า
อย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
หน้าตาดีอย่างนี้นึกว่าใจจะงาม ดู
อย่ามาอยู่แถวนี้เดี๋ยวจะโดนอีก
โอ้ยทำไมมนุษย์เป็นอย่างนี้วะ ไม่คบก็ได้มนุษย์นะฮะถ้าเป็นไปได้ขอคบผีดีกว่าเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไม่ร้อนได้ไงก็ไฟไปส่องหน้าอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ผีเหรอเนี่ย เออจะมาเอาอะไรฉัน
ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ฉันต้องการให้คุณช่วย
ช่วยเรื่องอะไร เฮ้ย เป็นอะไรถึงตาย
พูดแล้วมันเศร้า
ไหนลองพูดสิ
กำลังนั่งทานข้าวกับคุณพ่อ
แล้วเป็นไง
หมาเดินข้ามสำรับกับข้าว
หมากระโดดกัดคอเธอเหรอ
หมาไม่ได้กัดพ่อหมาข้ามสำรับข้าวพ่อลุกขึ้นเตะ
พ่อโมโห เลยลุกขึ้นเตะหมา
เตะเขา
อ้าว เตะเรื่องอะไรอ่ะ
แต่ก็ยังไม่ตาย
เออ
ตกลงมาจากกระไดห้าสิบกว่าขั้น บ้านหสูง
ล่วงบันไดมาคอเธอจึงหักตายเหรอ
ยังไม่ตายกิ้งกิ้งกิ้งมาโดนบันไดคู่กระไดขั้นที่สามสิบสาม หัวไปติดอยู่กับซอกกระไดขั้นที่สามสิบสามคอหัก
คอหักเธอจึงเสียชีวิต
ก็ ยังไม่ตาย ล่วงจากกระไดมา
ล่วงมาอีก
มาเจออ่างล้างเท้า
สุดท้ายแล้วหัวจึงไปฟาดอ่างล้างเท้าเสียชีวิต
หัวฟาดแต่ยังไม่ตาย
เวรกรรมมันเนาะ
สุดท้ายหัวฟาดก็ดิ้นหลุดออกมา
กว่าจะตายได้จะดิ้นทุก
ค่อยๆยกหัวยกหัวยกหัว
เออ
หัวจมไปในน้ำล้างเท้า
ขาดอากาศหายใจเธอเลยจบชีวิตยังไม่
ยังไม่ตาย
เอาตอนตายเลย ตายยังไง
น้ำอ่างล้างเท้าตื้นแค่นี้หัวจมไปแค่นี้ น้ำปิ่มจมูกอยู่แค่นี้
น้ำปิดรูจมูกข้างหนึ่ง
ปิดรูจมูกครึ่งหนึ่งน่าเสียดาย อีกรูหนึ่งบังเอิญเป็นหวัด เลยตายเลย
แล้วนี่เธอยังไม่ไปผุดไปเกิดเหรอจ๊ะ
เกิดไม่ได้
ทำไม
เพราะกินยาคุมกันเยอะ
เธอต้องการอะไรจากฉัน
ฉันต้องการเลือดของเธอ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เธอคือคนที่จะชุบชีวิตฉันให้เป็นมนุษย์ ถ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ถ้าเกิดฉันหาเลือดไม่ได้ ฉันต้องกลายเป็นผีตลอดชีวิต
แล้วเธอได้เลือดฉันไปแล้วเธอจะกลับกลายเป็นมนุษย์เหรอ
ฉันจะเป็นมนุษย์และฉันจะแต่งงานกับเธอ เอาเลือดมาให้ฉัน
โอ๊ยไม่ยอมไม่ยอมหรอกไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ยอมได้ไงเลย แหมพี่
ค่าเช่าอ่ะ
เมื่อวานเอางี้ดีกว่า
บอกว่าค่าเช่าอยู่ไหน
จบตรงนี้นะ
เดี๋ยวกูจะต่อยให้ท้องมึงบวมเลย ดูดูนั่น บอกแล้วไงว่าอย่ามาป้วนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
ตกลงค่าเช่า เอาไปว่า
เอ็งก็รู้อยู่แล้วว่าในเขตค่าเช่าแถวเนี้ย มันจะต้องมีที่ที่เดียวที่เองจะต้องจ่ายก็บ้านเช่าแถวนี้เป็นเขตของข้าทั้งหมดลูกน้องมาทวงอะไรไม่ให้วะถ้าวันนี้เองไม่จ่ายแล้วก็ สงสัยเองจะตายแล้ววะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นขอ ขอฉันนึกอะไรบางอย่าง
มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
นี่นี่พวกมันไม่ไม่เห็นเธอเหรอ
จะไปเห็นได้ไงฉันเป็นผี
นี่เองคุยกับใครวะ
เปล่าเราก็ของฉันเพ้อเจ้อไปแล้วเนี่ย
เองจะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยกูไม่รู้หรอกเว้ย แต่ที่แน่ๆมึงต้องจ่าย ใครเหยียบขี้หมามาวะ
เธอจะให้ฉันช่วยไหม
โอเคฉันจะให้เลือดเธอเธอต้องช่วยฉันนะ
จะให้เลือดไอ้จะทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอ
ช่วยแล้ว ช่วยฉันเร็ว
ฉัน
ช่วยเลย
ฉันจะช่วยเธอ
ถ้าไม่จ่ายวันนี้แล้วก็เตรียมตัวเป็นผีเฝ้าซอยได้เว้ย
เออ
เฮ้ย อย่าให้มีชีวิตอยู่จัดการ
ต้องสัญญาให้เลือดฉัน
ให้เลือดไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไปกัน เฮ้ยเอ๊ะ เข้ามาทำไมเล่า
อยู่ในภวังค์ด้วย
ไม่ต้องอยู่มานี่
เอ็งทำให้ลูกน้องข้าวะ
ฉันมีวิชาเว้ยนักเรียนไสยศาสตร์เว้ย
เฮ้ย
ย
เอ็งลองของหรือวะ
เน้นๆใหม่เน้นๆเน้นๆใหม่เลยเน้นเลยใหม่ใหม่เน้นๆเลย
หมดสิทธิ์เห็นเลย
ไป
เฮ้ย มึงจะเอาหาถึงไหนเนี่ย
มาตีมึงอะ
ก็ไม่เห็นนี่เป็นผีเนี่ย
หายตัว หายตัวสิ
หายบ้าเลยมันเห็นแล้ว
เดี๋ยวถ้าออกมาอีกยังไม่จ่ายแล้วก็มึงจะตายทั้งคนทั้งผี
ขอบใจเธอมาก
ไม่ต้องมาขอบใจเมื่อกี้ไม่ช่วยเลย
เขาก็เห็น ก็เห็นว่าเธอทำได้ เธอเป็นผีจริงๆโอเค
เธอต้องให้เลือดฉัน
ฉันเชื่อเธอแล้ว
เธอให้ฉันแน่นะ
จ้า โอ้โหนี่เข็มเหรอเนี่ย
เข็ม
ตกลงจะเอาเลือดกี่ปี๊บ
ขวดเดียวหาที่เสียบ
อะไรเนี่ยทำไมต้องเอาเลือดตรงหัวใจด้วยอ่ะ
เอา เอาหัวใจเลย
เยอะ เยอะ เออ
พอถึงนี่แล้วเบรกเลยเอียด เอากลับไปใหม่
เอาเอา เอ้ยจะเป่าคืนทำไมแล้ว
มันต้องโชก เอาละ
นี่เธอ
ฉันต้องการเลือดแค่นี้แหละฉันจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งครั้ง
ต้องการนิดเดียวเหรอ
จ้า
ไม่รู้เตรียมมาเยอะเลย
ฉันขอบใจเธอมาก
นี่
เธอคือคู่ชีวิตของฉัน
เธอจะเป็นเธอจะเป็นคนใช่ไหม
ฉันจะเป็น เสียงเสียงหมาหอน
อุ้ย
นี่แสดงว่า นายหญิงกำลังจะมา
ใครแล้วนายหญิงอ่ะ
นายหญิงนายหญิงคือลูกพี่ของเรา นายหญิงจะมาลบกัน เฮ้ยเฮ้ยเล่นดีๆเมียใครใครก็รักเฮ้ย เอาออก
เอาออกมาโอเคเอานิ้วกู
เฮ้ย
ใครเขาคือใคร
เขาคือนายหญิง
แกรู้กฎดีอยู่แล้ว ว่าผีอย่างเราจะมีคู่ไม่ได้
นาย ข้าขอไว้สักคนหนึ่ง
เมื่อชาติปางก่อนเราเป็นเนื้อคู่กันชาตินี้ฉันยอมสละเลือดให้เขาเราจะเป็นเนื้อคู่กันอีก
เอาละ เจ้าอยากเป็นเนื้อคู่กับเขาแต่ข้าอยากเป็นเนื้อคู่กับเจ้า
อะไรเนี่ย
อย่า นายหญิงอย่า นายหญิง
มันกัดจริงๆ
แต่นายหญิงไม่ยอม
ตอนนี้เลือดของฉัน เข้าไปในร่างเจ้าหนุ่มแล้ว
ทำไมอ่ะ
รีบ รีบกอดฉันจูบฉันแล้วเธอจะกลายเป็นมนุษย์รีบจูบฉัน อยากเป็นผีหรือไงล่ะ
จูบเธอเหมือนเอาหน้ามาจุ่มขยะเปียก
ตอนนี้เวลาห้าทุ่ม
ห้าทุ่มแล้ว
ห้าสิบนาทีอีกสิบนาทีเจ้าจะเป็นผี
ทำไม เฮ้ย
นางดาวแกจะกลายเป็นคน
ไม่ มีเรื่องตลกเนี่ย
ฉันไม่รู้ตัวเลยฉันไม่รู้ตัว
ก็ขอร้อง ก็ขอร้องให้ช่วยเขาด้วย
ดาว
เราเป็นเรารักกันจริงๆถึงแม้ฉันจะเป็นผีฉันก็จะพูดตรงว่าฉันรักเขา
เราจะแต่งงานกัน
ถ้ารักกันจริงๆแล้วก็
ช่วยเขาด้วย
แต่ฉันขออะไรสักอย่างนะไหมดาว
ทำไง
เธอจะขออะไรฉันนายหญิง
ยาสระผมขวดหนึ่ง แล้วก็หวีสักสองอัน
นี่ นี่แสดงยังไม่ได้สระผมอ่ะเนี่ย
ไม่ได้สระมาหกปีแล้วจ้ะ
ถ้าเธอช่วยเขาแล้วก็
ใกล้ ใกล้จะเป็นผีแล้ว
เดี๋ยวมันก็เหนื่อย
ไม่น่าช่วยเป็นผีสนุกดี
ต้องช่วยเขา
ไปข้าจะพาไปหานายใหญ่
เฮ้ย
นี่จะพาไปรักษาเนี่ย
หายใช่ไหม
นายใหญ่เนี่ยเป็นนายเจ้าแห่งพูด
เฮ้ย
โอ้โหไปเลย
จะได้หาย
เอ้ย
เออกว่าพวกมึงจะมากูก็นั่งดับอยู่ของกูคนเดียว เมาก็เมาควันมีธุระอะไรกันเหรอฮะ โดนของอันที่ท่า
ข้าอยากให้นายช่วยสองคนนี่หน่อยมันสมกับความรักหน่อยจ้าเขารักกัน
มานั่งนี่ลูก
อาจารย์ช่วยช่วย
แล้วทำยังไง
มานี่สิ
ผมถึงจะกลับเป็นคนอาจารย์
อาจารย์นี่ตลกจังเลย
เจ้าต้องใช้พระหัตถ์ของพระเจ้าโดยมือของพระเจ้าจะช่วยให้เจ้ากลับกลายเป็นคนทั้งคู่
ฮะ
เฮ้ย
หนูอยากเป็นด้วยอาจารย์
เจ้าก็ไปยืนรวมๆกันเอาไว้
เราจะเป็นมนุษย์แล้ว
เราจะได้แต่งงานกันสักที
ตั้งจิต ตั้งจิตให้มั่น
หนูด้วยนะไปด้วย
ถ้าพวกเองพร้อมแล้วแล้วก็ เองจงขอพรให้มือของพระเจ้ามาช่วยเจ้าเป็นคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
จัดการได้เลย
โอ้โหขอมือได้มือครับคุณผู้ชมดูภาพซ้ำอีกครั้งครับ เจ้าอันนี้เกือบไปนะครับถากไปนิดเดียวไม่งั้นได้ไปเกิดใหม่สมใจแน่
ปรบมือด้วยครับมีอะไรก็ shake hand พระเจ้าได้สวัสดีครับสวัสดีครับ shake hand ได้ โอ้โหวันนี้ทุ่มทุนสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหมือพระเจ้าเอานะครับยังมี